ทิมบอกแค่ทิมทิมแต่
แค่กระเทียมไม่หรอก
แค่ไปไหม
นี่เดี๋ยวก็ต้มน้ำ เดี๋ยวก็ว่ากัน นั่นเห็นเมนูนั่นพัดน้ำพริกลาบ
เห็นไปเลยไม่ต้องก่อเพชร
ควานน้ำพริกครับวันนี้
เอาหอมพอ หอมสิหอมละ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 
มา พอก่อน
ไม่จะขม ไม่จะขม
เดี๋ยว
这顶啊，有这顶无？
มาอันนี้กับป๋าข้าวต้ม
ไปอย่างปลาแค่
ปลาแค่
ปลาแค่ของแต่เลยเหรอ
ถ้าบ่อันบ่ถ้าบ่แค่กับบ่จีเนี่ยปลาแค่นี่ตรงนี้แค่
แค่ละ
ใส่น้อยก่อน
ป้อนนะ
ถ้าเพชรก็ตายอ่ะเนาะ
ใส่ข้าวที่เบ็ดก่อน
นะ
ใส่เลย เข้าไปเนาะ
ใส่น้ำหมดกัน
หนึ่งสองสาม
โอมามิ
โอ้โห ยำเต้มันต้องส้มหน่อย อ่าก็เอาไปย่างเขียนหน่อย
โอ้ย ใส่กินเหรอ
เนื้อกระลำนะคนไร้ลืมใส่ปลา
เออเนี่ยกาวนู้นน่ะ
กินเหล้าคาช่วงนี้วะความผิดละ
หมอน้องแม่บินผมนะ พาหลีขึ้นฟ้าเนี่ย
ครับ
โอเค
อื้อหือ
ฮัลโหล
เหมาะ